สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม วันนี้ก็ 14 วันเหมือนเดิมครับผม เข้ารอบแทงทลายปาล์มครับผม แทงทลายปาล์มนี่ก็คดเข้าออกมาจากบ้านครับ มากัน 3-4 คนวันนี้ มีคนช่วยแทงทลายปาล์ม3 คน แล้วก็เก็บลุร่วง เก็บทลาย2 คนรวม 4-5 คนวันนี้ นี่ก็กระท่อม คดเข้าออกมาจากบ้านมาเลี้ยงลูกน้องด้วย แล้วก็กินเองด้วย เหมือนเดิมครับผม ว่าแม่ทำกับข้าวมาวันนี้ ไม่รู้แกงอะไรแต่ต้องดูก่อน มีไข่เจียว ต้มจืดหมู แล้วก็ผัดเป็ด น่าจะผัดเป็ดหมูแหละ เนี่ยครับแกงก็มี แล้วก็มีผักมีอะไรแบบนั้นแหละ มีผักมีขนม นี่เดี๋ยวเขาก็พักเที่ยงแล้วครับผม เกือบเที่ยงแล้ว เดี๋ยวก็พักเที่ยงแล้ว วันนี้ลูกไม่ค่อยเยอะ เพราะว่า มันเป็นช่วงนะครับ วันนี้น่าจะได้สัก2 ตันมั้ง ไม่เยอะวันนี้ นู่นเขากำลังแทง เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวก็พักเที่ยงแล้ว เนี่ยผมมารอก่อน เดี๋ยวก็พักเที่ยงกินข้าวแล้ว ขอบคุณครับผมแค่นี้แหละครับ เข้ามารับชมขอบคุณครับผม ถ่ายไม่ได้วันนี้ฝนตก เลยมาหลบที่กระท่อม ขอบคุณครับ